สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ไม่กลับมาแล้วเหรอ
หลังเวทีครับมัน
ให้ค่าแรงเยอะๆหน่อยค่ะแจ็คซี่ปะ
บ้านเขวาตำบลเหล่าโกสุมพิสัยครับ
นี่วันนี้นี่ให้แม่
อ้าว ไฟพ่อใส่ขึ้นลาบอกกันนะ
ขายอยู่ด้วยจ้าเสือ เอาคนแรกนี่ขายอยู่ด้วยจ้า
พักไปเลยที่ไหน
ทักไปที่เฟซเปล่า
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยวอาจารย์นนุชนนุชอยากได้อยู่เลย
สำหรับวัยรุ่นแม่ที่แบบเจ้าแบบขายเลยขายขายขาย
อาจารย์นนุชอยากได้อยู่เลย
เบอร์ S เบอร์ M นะคะ ตัวละสองร้อย สองร้อยแปดสิบนะคะสองร้อยแปดสิบเบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล ตัวละสองร้อยเก้าสิบ
เบอร์ S เบอร์ของพ่อใส่เบอร์ เอ็กซ์ แอล
เบอร์ สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไป
แม่เลย
สามร้อย
สอง เอล ขึ้นไปสามร้อย
ไปซื้อได้ที่ไหนหมอนซื้อได้ที่ไหนคะซื้อได้ที่เฟซบุ๊กเป่าโทนค่ะ
เฮ็ดให้แน่ จองสองโตเด้อ
ทักไปที่เฟซบุ๊กบ่าวโทนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ขอพี่ได้
นี่เสือผู้บ่าวคนแรกด้วย
พ่อใส่ขึ้นลาบ่ได้
นี่
เออ ใส่ผู้เดียว
ราคาสองร้อยแปดสิบบาท ถ้าเบอร์ L
เมืองเมืองเมือง
เบอร์ เอ็กซ์ แอล
ลามานี่ลามานี่
ราคา
ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ครับ ราคาแตกต่างกันนะ
ของพ่อไซส์อะไรคะ
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล อ่ะตัวนี้สองร้อยเก้าสิบนะคะตัวนี้สองร้อยแปดสิบห่างกันสิบบาท
ครับ ถูกต้องแต่ไซส์สอง เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่
สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปสามร้อยบาท
ครับนี่ครับ
สวยมากสวยมากเท่มาก
เสื้อผู้บ่าวคนแรก
เฮ้ยยังมาตี
มือเสียงแม่
ตีดีเจ็บวะ
โอ้ยหมอนยิง
เสียงดังตับตับอยู่ด่างเลยอ่ะ อามาเดียว
โอ้ โอ้แต่ยังไม่อีกเหรอ
พ่อบีจะเริ่มรายการตัวนะครับ ไปครับธุระกัน
ยังไม่ทันได้เบิ่งเลย
จะได้แฟนไก่หน่อยที่ออกจากไทย ใหญ่
คือเด้
ใจเฮ็ดจังได
สิละเขายังค้ากันรีบๆแต่ทำเรื่องเริ่มคลิปเราออกมาน่ะจะนั่งหัวโหลด
ผู้ใด
มันยังกันใส่
เป็นหยัง
คือใครหน่อยฮัดยาง
เอ๊ะ
ใส่เกือบสองเต็ป่
ได้ที ได้ที่
เรามาอยู่เรามาอยู่
มาสร้างมาเล่าแท้
เรามาอยู่น่ะมันจะได้กันเลยตัว ตัวขาเหรียญทั้งมีพุ่งไปใส่ระบุ
เอาลูกไปไว้แท้
ไปบ้านแล้วพี่ข่อยได้เสียข่อย มันบางมันแน่เป็นข่อยว่าเป็นตะหยาดเนาะคนเราบ่บังหน้าเจ้าของไห้
คลิปนี้ลูกสาวนินทาเจ้าเด้อพรกันใช่
ตัวเรา พอถึงที่ข่อยเดียวทำไมถึงที่เราเราบอกบอกบ่ได้
เออก็บอกว่า มึงยุ่งมาอยู่ เอาไปยังลงกับปฏิบัติรถ ฮะ ยัง
อันนั้นอะไรยัง TikTok
อ่ามาเดียว
อ้าวตรงนี้คือขาว
เอามาเดียวได้ยังมาหันถือยังมา
เกี่ยวห้อน
เจ้าฮ้อนบ่
เออขาวดีว่ะ
ข้าวบ่ข้าวบ่
คือไฟซื้อหรอกไฟมันแต่นวล
ไม่ได้ถึงผิวเลย
เห็นอยู่วังคำแลนรถมาเห็นบ่
เออสินแจ้งกันอยู่ว่าต้องออกจากโรงแรมบ่
แมนอยู่บ่ได้เต้าอบ
ฮะ
ระบบไมโครเวฟ <laughs>
ระบบไมโครเวฟ
ฮ้อนอยู่บ่ได้
ห้องน้ำอยู่ทางไหนนี่
ห้องน้ำเพิ่นว่าใกล้แฮง
อย่าขี่ไม่อีก
อันนี้เงี้ย
นี่นี่ย่างไปนี่อ่ะมาเดียว
แม่พ่อเอกก็ดีเลย
เออดี
บ้านนอกดาวไหม
อ่ะมาเดียวอย่าไปหาเหยียบผีไม่อีก
เออหม้องนี้โล่งดีเนาะหม้องกางเต็นท์นะ พื้นที่โล่งดี อะไร
เป็นบ้าน
มื้อนี้พี่น้องมาพ้อกันครับ บ้านเขวาตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคามครับ มื้ออื่นก็อยู่มหาสารคามอีกมื้อหนึ่งครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ สารคามไปทางฝั่ง พุ่นล่ะครับทางบุรีรัมย์ทางพุทธไทยสงฆ์หมดแล้วครับ
พอใครน่ะ พอเราแล้ว
ข้าโจ ข้าโจ
บ
อสมาแล้ว
เห็นแม่ไปล่ะ
โจ
บอสสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อสวัสดีครับ ไปนอนใส่ล่ะ
นอนเกือบมาฮอด อันอยู่ไสคือพ่อนนท์
ทานอิหยังก็มาเดียวพาไปกินข้าวอยู่บ้าน ลูกพี่เพิ่น
เขาบ่ได้นอนเลยเบิดมือเลย แต่ได้นอนอยู่
อันห้องอันไมโครเวฟบ่
สิไปนอนพุ่นละสิไปนอนบ้านปูข้างบ้านปูไปนอนอยู่แถวพุ่นละไปนอนอยู่แถวรีสอร์ทข้างพุ่น
มื้อแลงเขาไปนอนบ้านไผ่
ไปไปนอนแถวๆ
แม่น
พ่อ
พ่อสิไปนอนอยู่พุ่นนี่กันว่าเก้าโมงเช้าเลย
ไป
ว่าไป
ปูสิ
เขาไปหาชุดขาวใส่ฮึ
ไปน้ำกัน
กระสุดอันใส่ไหว้พระบ่ได้บ่โอ้มีเลย
ว่าจะเสียขาวก็ได้
เสื้อสีขาว
คันมีกางเกงขาวแห่งดีถ้าพูดถึง
บ่เขาไปเขาไปซื้อชุดไปวัดแม่ชุดละ
กางเกงคือ กางเกงขาวเสียขาวน่ะคันมีแห่งดี
สองสามร้อยบาทนี่
ไม่สองสามนะก็
ใช่ไหม
สันมีก็ดีแล้วเขาก็ฝากซื้อน้ำ
ใส่ชุดขาวเดี๋ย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 วไปหาเบิ่ง
แต่เขาก็ บอกเขามีกางเกงขาวเขาอยู่แล้วล่ะที่ได้ร้องเพลงกันนะ
ร้านสังฆภัณฑ์มีอยู่
อ่า
ร้านมีอยู่เพิ่นสิเปิด
คือใส่ไปวัดน่ะกางเกง
บอกคันคัน
ท่านเปิดบ่เฮาไปแต่เช้าบ่
ขาวเสียขาวน่ะ ดีเลย
ไปแต่เช้ามันเปิดไป
เก้าโมง
เปิดอยู่ดอก
ร้านขายสังฆภัณฑ์ร้านอย่างมูเนี่ยมัน
ในชุดนักเรียนได้อยู่ขาว
เจอห้องไมโครเวฟ
โอ้สุดอีหลี
อู้พี่หมอนยังเปลี่ยนห้องดิ เปลี่ยนไปพูดฝากคุณ
มีห้องที่
คือกัน
มีห้องที่อยู่นั่นดีกว่าหมู่พ่อนนท์เย็นเจี๊ยบ
จังว่าห้องแม่หน่อยเข้าไปจนตกใจเนาะเย็นจนหงายหลังเนาะ ของผมนี่สมพอเพิ่นเอาพัดลมไว้แต่ว่า เปิดพัดลมเฮียเตียกเฮียเตียกเนาะ
โอ้ยล่ะหนาวจนว่าได้ลดแอร์เอา
โอ้ย
เปิดยี่สิบห้ายังหนาวเลย
โอ้ยมาเว้าย้ำใจกันไร
อย่าบอกยามใจกันหลาย
อยู่เว้าย้ำใจหมอนอิงก็แองจี้หอบผ้าเปลี่ยนห้อง
หุนหวยคักหุนหวยแม่บีเด้อจังได๋ก็หุ้ย หุ้ยหุ้ยหุ้ยอยู่ซั่นเปลี่ยนท่าอยู่ไหม
มันร้อนแหม่พ่อ มันร้อน
ไอคิวร้อนไหมเมื่อเช้าเนี่ยลูก
อิงกับแองจี้นะอาบน้ำเปลี่ยนกันเนาะ
ในห้องเราร้อนไหม เนาะเหงื่อแตกเลยเนาะ
พ่อนนท์ แม่บี้ว่ามื้อแลงไปบ่แก้มือใหม่
<laughs> เดี๋ยวไปนอนข้างๆบ้านปู
บ่แม่นแก้มืออันนี้แหมลำซีนี่แหม
บ้านไผ่ ไปบ่ล่ะ
อยู่ใกล้ๆเลย
ไปที่ เดี๋ยวออกจากนี่
อย่าสวนตอนอิ่มให้ให้หิวก็ดีจักหน่อยก่อนค่อยสวนหน่อยบ่ ทำพี่
ไป
ลำซี
เอฟซียิงหลายได้อยู่นั่นไปย้ำใดในหุ่มโลกโค้งแล้ว
บ่ไกลเด้อจากนี่ไปนี่เนาะ
แม่นไปนี่ไปน้อยเดียว
เมื่อคืนนี้ที่แรกก็
เขาไปแล้วค่อยไปบ้านไผ่ก็ได้
ออกเส้นนั่นเลย
ไปกับพี่อิงไป ไปดูสิ วางก้อนหินก่อนโอ้ยจะมาอายกันหรอกคะเนี่ย
เขินเขิน
ขี้อายคือพอเลยวะ
อุ้ย เต้าแน่
มาแล้วมาแล้วพ่อ
ขอบคุณพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ครับ ที่เข้ามาเบิ่ง
บ่แน่ใจเด้อ
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ฝาก
สั่งเสือน้ำเนี่ยจ้า
พี่น้อง ติดตามเด้อครับ
จะขอเป็นผู้ขายสิไม่ตั้งเสืออีหยัง
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ พี่น้องเขามาเบิ่งกับพี่น้องให้รางวัลซ้ำพี่น้องให้รางวัลมาลัยล่ะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ